เออ
ครับผม
อะไรคนแซวว่านนกุลเปย์หนัก
ไม่หนักหรอกครับผมก็เอาที่เราโอเคฮะไม่ได้แบบโอ้โห เขาเรียกอะไรนะ อะไรอะไม่ได้แบบฟุ่มเฟือยอะไรครับผม
หลายคนบอกว่าน้องปีติดนนกุลมาก
เออติดคุณแม่เขาครับติดคุณแม่เขามากๆครับผมติดผมนี่ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของอัธยาศัยดีของน้องปีมากกว่าที่เหมือนกับเวลาเขา เจอผู้ใหญ่หรือพี่ๆคนไหนอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ กอดกอดอะไรเงี้ย friendly มากๆครับแต่ว่าเวลาเขาเจอคนที่เด็กกว่าเขาจะแบบ โตขึ้นมานิดนึงครับผม
เป็นรุ่นพี่
<laughs> ใช่ใช่เขาน้องปีเขาจะมีความแบบ น่ารักแบบเด็กๆตรงที่แบบเอ้ยถ้าฉันเจอคนที่เด็กกว่าฉันต้องดูแลเขาอะไรเงี้ยเออก็น่ารักดีครับ
อะไรคนแซวว่าเหมือนเราเป็นพี่เลี้ยงน้องปีอีกหนึ่งคน
ครับก็ <laughs> ครับ ก็คงจะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับแต่ว่าก็ตามโอกาสคือเราไม่ได้เจอน้องปีบ่อยนัก